กะเพราเนื้อหนึ่งกิโลอร่อยคลีนโปรตีนสูงไปลุยกัน กะเพราเนื้อสับหนึ่งกิโลโปรตีนเน้นๆแบบคลีนคลีนมาดูกันครับทุกคนมาวัตถุดิบเราก็จะมีนี่แน่นอนเนื้อวัวไทยครับซื้อมาจากแมคโครนะแบบหนึ่งกิโลเลยแบบนี้มีพริกกระเทียมแน่นอนครับใบกะเพรานะแล้วคืออันนี้โค้ชสั่งมาลองนะคือมันเป็นแบบเหมือนซอสปรุงสำเร็จเขาแบบ ปรุงพวกน้ำมันหอยซีอิ๊วอะไรมาเรียบร้อยแล้วมันทำให้มันกลมกล่อมโค้ชลองไปครั้งหนึ่งแล้วแบบใช้แล้วอร่อยมากนะอันนี้ปึ๊บแต่โค้ชชอบเพื่อสีสันนิดนึงนะโค้ชก็จะเป็นซีอิ๊วดำนิดนึงแล้วก็ตอนเริ่มให้มันไม่ติดกระทะก็จะเป็นสเปรย์น้ำมันนะครับถ้าเราใส่น้ำมันบางคนถ้าเพิ่มน้ำหนักก็ใส่เป็นน้ำมันมะกอกหรือว่าอะไรได้หมดเลยแต่โค้ชแบบอยากลีนเนี่ยเน้นแคลอรี่น้อยๆนี่แล้วก็น้ำตาลนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมนะครับไป ไม่มีผงชูรสแต่ไม่รู้ในนี้ใส่ผงชูรสมาแล้วหรือเปล่า <laughs> โอเคมาลุยกันขั้นตอนแรกแน่นอน ตั้งกระทะก่อนทุกคนปุ๊บปุ๊บ นี่ทุกคนโค้ชจะใช้เป็นหม้ออย่างนี้นะเพราะว่าเตาเวลาเตาที่คอนโดมันเล็กนะมันเตาแค่นี้ถ้าเกิดใช้กระทะมันจะเกินขอบไปก็เลยปุ๊บปุ๊บ ตึงตึงเดี๋ยวรอกระทะร้อนนะครับ ระหว่างรอกระทะร้อนนะครับก็จิบกาแฟไปด้วยนะครับนี่ เอ้ขายของหน่อย <laughs> ผมเพิ่งซื้อเครื่องทำกาแฟมาใหม่นะทุกคนก็ดีมากใช้ได้ทั้งแบบกาแฟสดด้วยแล้วก็เป็นแคปซูลด้วยนะโอเคกระทะเริ่มจะเริ่มร้อนแล้ว มากันนี้เลย ปึ๊บ นิดเดียวพอนะให้มันไม่ติดกระทะแค่นั้นปั๊บ โอเครอมันร้อนนิดนึงเตรียมตะหลิวก่อน โอเคจะเป็นตะหลิวไม้ อันดับแรกเราจะลงเป็นตัวเนื้อวัวก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเนื้อวัวเนี่ยมันมีติดมันอยู่ถ้าเกิดจะไม่ผิดนะมันจะเป็นเนี่ยเนื้อวัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันวัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะผัดไปเรื่อยๆแล้วน้ำมันจากเนื้อวัวมันจะออกมาให้เราค่อยลินออกนะอืมจะได้แบบลีนๆเลย น่าจะพร้อมแล้วมาลุยกัน โอเค ปึ๊บอ่ะลงไปเลย เยอะจะไปกิน ลงไปเยี่ยม กิโลนะ ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะก็คือเดี๋ยวน้ำมันมันจะค่อยๆออกมาเองแล้วแบบคุณจะรู้เลยว่าโอ้โหที่จริงอะน้ำมันมันเยอะมากนะ คือเอาน้ำมันออกนี่คือลดได้ไปเป็นพันแคลเลยอันนี้พูดจริงๆเพราะน้ำมันช้อนหนึ่งก็ร้อยยี่สิบแคลนะทุกคนนะ เดี๋ยวรอมันเซ็ตตัวแป๊บนึงแล้วก็พยายามคลี่คลี่มันนิดนึง นี่ทุกคนดูคนยังไม่ได้ทำอะไรนะดูดินี่คือน้ำมันหมดเลยนะที่ออกมาจากเนื้อดูดิโอ้โหเยอะมากนะ นะดูดิโอ้โห เยอะมากดูดิแล้วคือมันมีน้ำของเนื้อด้วยแหละแต่มันก็มีน้ำมันออกมาเยอะมากรอแป๊บนึงรอแป๊บให้มันออกมาเยอะๆเลยจะได้รินออกทีเดียวนะ แล้วทุกคนมารินน้ำออกรอบหนึ่งนะปิดก่อน จะมีน้ำมันออกมาแล้ว
กูเสียวเนื้อหกมาก
ไม่เป็นไรกองอยู่ไงกอง โอเคไปผัดต่ออีกรอบ
อ๋อคือผัดให้มันแห้งเลยอะนะให้น้ำมันออกหมดเลยอะนะ
อ่าใช่ใช่ โอเค นี่ทุกคนดูดิน้ำมันกับน้ำที่ออกมาทุกคนดูโอ้โห ไม่ได้เลยนะอันนี้ เดี๋ยวเราจะผัดต่ออีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ รินน้ำรีดไขมันออกมาอีกนะจะได้แบบ lean lean clean clean นะทุกคน โอเคทุกคนจากที่รินน้ำมันออกไปเมื่อกี้นะคือออกไปเยอะมากก็เลยเอามาผัดดูอีกทีก็คือมันน้ำมันมันเริ่มหมดแล้วนะคือเหลือนิดเดียวกำลังดีนะ ให้มันเหลือมันบ้างเพื่อความอร่อยนะครับนะ พอเสร็จปุ๊บทำไงต่อ เราก็จะใส่พริกกระเทียมของเราลงไปนะครับชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะทุกคนก็โค้ชก็กะกะเอานะก็ไม่มีตายตัวก็คือลงไปเลย กระเทียม ลองประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเถือนิดนึง ไป เปลี่ยนใจใส่หมดเลยจบจบ ป๊อป เอาผัดไปเลยคั่ว
อืมกินมาละ พ่อบ้านนะพ่อบ้าน
พ่อบ้านพ่อบ้านใจกล้า ระหว่างที่คั่วพริกกระเทียมเข้ากับเนื้อนะครับก็จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังคือโค้ชเกิดมาในครอบครัวคนจีนนะทุกคนแล้วพ่อแม่โค้ชก็นับถือเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ทางบ้านไม่มีใครกินเนื้อ มีเขาคนเดียวนะ <laughs> ก็คือตั้งแต่เด็กก็ไม่ก็ไม่เคยกินเนื้อนะโตมาคืออยู่กับเพื่อนเยอะไงเพื่อนก็ให้ลองกินเนื้อก็มีหลุดหลุดแอบลองมากคือแบบ ตอนแรกแบบเหม็นเหม็นไม่ได้แต่พอกินแล้วเชี่ยอร่อยจัดก็เลยจาก <laughs> หลังจากนั้นมาก็คือ คือกินเนื้อนะ <laughs> แต่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะคือโค้ชก็เคยถามพ่อแม่โค้ชนะคือพ่อโค้ชอ่ะ ตอนหนุ่มๆเขาก็เขาก็กิน กินเนื้อเหมือนกันกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่แบบเหมือนถึงเพิ่งเพิ่งมาเลิกกินตอนโตมาตอนแบบเจ้าแม่กวนอิมมันเมื่อเจ้าแม่กวนอิมเขาเริ่มเจ้าแม่กวนอิมท่านเริ่มแบบเริ่มเข้ามาในเมืองไทยมันความเชื่อมันเริ่มมาอะไรมั้งก็เลยเขาก็เลิกกินไปนะครับอ่ะโค้ชก็เลยใช้ข้อนี้อ้างแล้วก็เนี่ยตอนนี้โค้ชก็ยังหนุ่มๆก็เหมือนป้าตอนหนุ่มๆป้าก็กินนะโค้ชก็หนุ่มอยู่เหมือนกันก็กินได้ แต่กูไม่เลิกกิน <laughs> ก็ฮากันอ่ะ กลิ่นเริ่มหอมหอมไหมพี่บัม
หอมหอม
เออนี่
แล้วก็ทำเสร็จปุ๊บแล้วเราทำขายเลย
ถ้าได้ก็ดีเพราะว่า เออก็ต้อง ใครอยากให้โค้ชทำอาหารคลีนขายมาคือโค้ชมีรุ่นพี่คนหนึ่งนะพี่ที่เป็นลูก train โค้ชเหมือนกันแล้วเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนโค้ชเขาใช้บริการแล้วคือเขาก็แบบชวนไปทำแบบพวกเปิดทำอาหารคลีนขายกันอะไรเงี้ยก็คือเดี๋ยวอย่าว่ากันอีกทีนะแต่พวกนี้คืออาหารคลีนเนี่ยก็ต้องดูด้วยเพราะว่า แบบมันก็เสียง่ายมันไม่ใช่อะไรที่มันเก็บได้นานๆอะไรเงี้ยก็ต้องเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะอืมแต่อาจจะลองตลาดดูก่อนก็ได้เดี๋ยวลองดูเพื่อนๆก็ติดตามไว้นะครับเผื่ออยากกินอาหารที่อร่อยด้วยแล้วก็คลีนด้วยสุขภาพดีด้วยโปรตีนสูงด้วย เดี๋ยวว่ากันนะโอเค โอเคหลังจากที่กระเทียมกับพริกเริ่มเข้าที่นะครับก็คือกลิ่นมันเริ่มหอมแล้วเราก็จะใส่เป็นตัวนี้นะซอสใบเพรายี่ห้อใบเพรานะ ปั๊บอันนี้ปกติเนี่ยตามข้างหลังฉลากเนี่ยเขาให้ให้ใส่หนึ่งช้อนเอ้ยแป๊บนึงนะลืม เขาให้ใส่อ่า สองช้อนต่อเนื้อสัตว์หนึ่งร้อยยี่สิบกรัม นะแต่โค้ชอ่ะ หนึ่งกิโลเลยก็ใส่ประมาณ ลองโค้ชก็ไม่อยากเค็มมากนะก็คืออยากลองจะประมาณสักห้าช้อนก่อนนะ ครับ หนึ่งไป สอง สาม สี่ ห้าไปปึ๊บ เดี๋ยวลองดูก่อนนะแล้วก็ผัดให้เข้าเนื้อนะทุกคนนะ โอ้สีเริ่มสวยแล้วเป็นไง นะ เอาทุกคนนะผัดให้เข้าที่นะครับเดี๋ยวเราจะชิมกันหน่อยฮะ ปึ๊บ อันนี้หมายถึงชิมก่อนใส่ใบกะเพรานะ อืม เพราะว่า เค็มโดดไปนิดนึงต้องตัดด้วยน้ำตาลนิดนึง อ่ะ มาเออมา โอเคอันนี้แล้วก็ซีอิ๊วดำเพื่อความเข้มนะ เล็กน้อยซีอิ๊วดำนี้ใส่แค่ปลายตะหลิวพอ อ่าวันนี้พอ ไปเลย ว้า อืม โอ้สวยมาก คนดูสวยมากน่ากินมากอ่ะ โอเค โอเค มา แล้วก็ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับทุกคนพระเอกของเรานะ ใบกะเพราไปลุยเลย เดี๋ยวนะ
น้ำมันกระเด็นใส่กูจะหาให้
ใส่ลงไปเลย กะเพราก็เหมือนกันนะครับชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยโค้ชชอบให้มันมีกลิ่นใบกะเพราแบบ หอมๆนะก็เลยใส่แม่งหมดเลย เหลือวันนี้นึงก่อนดีกว่ากลัวเยอะเกิน <laughs> เออ ปึ๊บ ไปดูช่วยหน่อย บางทีที่เราใส่กับใบกะเพรามันดูเหมือนเยอะใช่ไหมแต่พอมันหดมันก็เหลือนิดเดียวนะก็เลยใส่ไม่ให้หมดเลยนะปุ๊บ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 นี่เป็นไงล่ะ รักถ่าย story เกิดด้วย ปุ๊บนี่เป็นไง พอใบกะเพรามันเริ่มคลุกคลีเข้ากับเนื้อแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยทุกคนนะ คือจะเล่าว่าครั้งที่แล้วที่โค้ชทำอันนี้เป็นครั้งที่สองที่โค้ชทำครั้งที่แล้วที่โค้ชทำเนี่ย คือตอนทำไปชิมไปเอ้ยไม่ถูกใจที่แบบปรุงเพิ่มนิดๆหน่อยๆก็คือปรุงตามเมื่อกี้แล้วแล้วพอแบบ พอชิมเอ้ยยังไม่ถูกใจแต่พอมันเย็นลงแล้วไปกินกับข้าวสวยก็คือแบบโคตรอร่อยแล้วแฟนโค้ชก็เลยติดใจมา นี่ เฮ้ เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะ อืม อร่อยอะ บอกกิน มันเค็มโดดไปอีกนิดนึงนะขอเติมน้ำตาลอีกนิดนึง นิดเดียวนิดเดียว
กูว่า Beastmaker เล่นไตกูแล้ว
เล่นตายไม่พอเบาหวานด้วยไอ้เหี้ยเติมน้ำตาล แต่น้ำตาลแค่นี้มันไม่เยอะทุกคนคือโค้ชทำหนึ่งกิโลเนื้อสัตว์หนึ่งกิโลนะแบบใส่น้ำตาลเราไม่ได้ใส่เยอะมากคือ การกินที่ดีเนี่ยคุณต้องกินสิ่งที่มีประโยชน์ด้วยแล้วก็อร่อยด้วยนะถ้าเกิดมีประโยชน์แต่ไม่อร่อยใครจะไปอยากกินถูกไหมแต่อร่อยแต่ไม่มีประโยชน์อ้าวก็ชิบหายสุขภาพก็ไม่ดีถูกไหมครับต้องหาที่สิ่งที่มีสองอย่างเหมือนกันอย่างโค้ชเนี่ยโค้ชชอบกินกะเพรานะโค้ชก็ทำกะเพราให้มันคลีนมันจะได้อร่อยสำหรับโค้ชด้วยแล้วก็มีประโยชน์คลีนโปรตีนสูงด้วยนะครับนะก็ไปลองหากันดูนะครับ adapt นะ โอเค เราเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจัดจานแล้วมาชิมกันรออันนี้มันเย็นนิดนึงครับทุกคนมาตักใส่จานกันนะลุย ปึ๊บนี่โอ้โหแม่ ภูมิใจนะ อืมอืมดูนี่รายการอาหารนี่นี่เป็นไงล่ะ เอ๊ะ สวยงามเลยทุกคนนี่ มาครับก็ถึงเวลาชิมทุกคนเนี่ยกะเพราร้อนๆแต่ตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว <laughs> กับข้าวสวยที่โค้ชอุ่นมานะครับนี่ ว้า ปะ ราดข้าวสวยนะครับลองชิม อืม อร่อยครับ อืม อาจจะขาดเผ็ดนิดนึงครั้งหน้าต้องใส่พริกเพิ่มนะ อร่อย อืม ใช้ได้ใช้ได้ ทำเองก็ต้องอร่อยเองอยู่แล้วนะตามสูตรนะแต่ให้คนอื่นชิมว่าเป็นไง อร่อยว่ะ
เดี๋ยวถ้าไม่อร่อยอย่าไปเม้นในในใน YouTube นะ
ครับทุกคน เพื่อนๆก็เอาไปลองทำตามกันได้นะครับกะเพราเนื้อหนึ่งกิโลอร่อยคลีนโปรตีนสูงแล้วคือไม่ได้กินมื้อเดียวหมดนะคือถ้าเกิดโค้ชกินคนเดียวเนี่ยก็จะแบ่งแบบได้หลายวันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดมีเพื่อนๆหรือว่าแฟนโค้ชกินด้วยเนี่ยก็คือวันสองวันก็หมดแล้วนะก็คือเพราะมันอร่อยไงคนทำเก่ง ก็เพื่อนๆ request คลิปอาหารมาเยอะมากโค้ชก็จัดให้แล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวมาเรื่อยๆแน่นอนนะครับก็ก็ถ้าเกิดใครอยากให้โค้ชทำคลิปแนวไหนเล่นอกโปรแกรมไหนก็ คอมเมนต์มาเดี๋ยวโค้ชทำให้จัดให้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคน Stronger Together Beastmaker.